ภาพเก่าทำเอาใจหาย ย้อนภาพแรกและภาพสุดท้าย ก่อนเบลล่าเวียจะจบความรักความทรงจำดีๆ จะคงหายใจอยู่เสมอไป ใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับคำพูดคำจาที่งามสง่าเช่นเดิม บดบังความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนไว้ มันถูกเคลือบอาบไปด้วยความเข้มแข็งที่เธอมีมาตลอด ท่ามกลางผู้คนนับร้อย ไม่มีใครรู้แน่ว่าข้างในใจเธอนั้นณจุดที่ยืนอยู่หน้าเหล่าสื่อมวลชนเป็นอย่างไร แต่เท่าที่สัมผัสได้คือเธอควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี แววตาที่มีพลัง พลังอันเปี่ยมล้นของคนมีไฟที่พร้อมจะเดินหน้าต่อ แล้วเก็บบางสิ่งทิ้งไว้ไป ไม่ให้ขวางทางเดินหน้าของเธอวันนี้ เบลล่ารานีก็ยังคงแกร่งอย่างที่เคยเป็นมา ถึงแม้ว่าต้องออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ที่มีอันต้องจบลงระหว่างเธอและเวียร์ ศุกลวัฒน์ปล่อยให้ 9 ปีที่ผ่านมาเป็นเพียงอดีตที่มีค่าเกินขนาได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะเป็นอดีต เรามาย้อนดูภาพสำคัญ2ภาพที่มีความหมายถึงการเริ่มต้นและการจากลาของเวียและเบลกัน ภาพแรกคือวันที่เวียฝ่ารถติด หอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ไปแสดงความยินดีเบลล่าในวันรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เสมือนเป็นงานเปิดตัวแบบเป็นทางการว่าทั้งสองนั้นได้คบหาดูใจ เรียกได้ว่าแฟนๆของทั้งสองฝั่งต่างร่วมยินดีทั้งความสำเร็จของนักแสดงสาวที่ตอนนั้นยังไม่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเลย แต่ก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกในใจของพระเอกต่างช่องไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้สร้างความฮือฮาในสมัยนั้นไม่น้อยจนนักข่าวต่างจับจ้องและพร้อมหยิบมาเป็นประเด็นเสมอ อาทิเรื่องของความรักข้ามค่ายของทั้งคู่ ต่อมาภาพที่2คือวันที่เบลล่าไปส่งเวียเพื่อเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ 13 หมูป่ายังต่างแดน และถือเป็นรูปภาพคู่ ภาพสุดท้ายของความรักในความทรงจำ 9 ปี